คนไข้แล้วคนไข้ลูก ต้องด่าภาษา หนูอยากให้แม่กลับมาแข็งแรงมากๆเลยนะเพราะเซลล์ของแม่เนี่ยมันยังสามารถซื้อได้ มันยัง อันนี้นะ อันเนี้ย กินเหมือนคนบ้า
จ้ะ เราพ้อกันมื้อนั้นวันที่สิบเอ็ดเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
สิบเอ็ดพฤษภาคมสองห้าหกแปดมื้อนี้ มื้อวานสิบสองมื้อนี้สิบสามจ้ะ
จ้ะ
จากมื้อนั้นที่เห็นแม่กับมื้อนี้ย่างมาย้วยๆเลยป๊าดคือย่างคล่องแท้จากที่ลงรถเก๋งมามื้อนั้นมันคนละคนเดะ
อืม อืมย่างมันย่างสิบ่ได้เนาะมื้อลงรถ
เป็นจั่งใดแหน่คะแม่ ใช่ๆสิได้ซูปีกลงพู้นล่ะ
มามื้อนี้มัน อั่น เข่ามันเหยียดได้ มื้อนั้นมันสิเหยียดออกบ่ได้แหม
จ้ะ อืมค่ะแล้วนำโตนำตนที่ปวดนำตามข้อเป็นจั่งใดแหน่คะ
ก็ดีขึ้นมามื้อนั้น มามื้อนั้นนี่มันสิบวมแรงหม้องจั่งซี้นี่
จ้ะ
มันบวมแรงแล้วมันก็ปวด
ค่ะ จ้ะทุก
เบิ่งแต่ว่าจับแก้วกินน้ำนี่ ขวดส่ำนี้นี่คันยามมันปวดมานี่สิหลุดมือตกตุ๊บเลย
อืมจ้ะ
ขวดขวดแก้วนี่ แก้วอยู่เรือนนี่สิบ่ใช้เป็นแก้วเลย
อา
สิใช้เป็นพลาสติก
ค่ะ อา
เพราะว่าคันจับแล้วยามมันนี่มันหลุดมือตกแตกหมดมัน
ตกแตก จ้ะ
มันบ่อันนี้
อ่าทวนอีกเทื่อหนึ่งแม่ชื่อหยังป่วยเป็นโรคหยัง
ชื่อนางบุญเติม ทีงาม
ค่ะ
อั่น เป็นรูมาตอยด์ แล้วบัดนี้ก็เบาหวานก็ตามมา
ค่ะ
ไขมันก็ตามมา
ค่ะ ค่ะ
ไขมันในเลือดสูง
ค่ะ
เจ็บ เจ็บอยู่ตลอดแต่ว่าเนาะ
เออ
มันสิเจ็บค่อยรึเจ็บแรงเท่านั้นแหละ
ค่ะ
คันเจ็บแรงแรงก็คือลูกหลานได้อุ้มขี้อุ้มเยี่ยวพู้นแหละ
อานะคะมาที่นี่มาอยู่นี่วันที่สิบเอ็ดเนาะแม่กินตัวใดไปแหน่
จ้ะ กินแต่คลอโรฟิลล์ แต่ว่ามันก็รู้สึกว่ามันดีขึ้น
ค่ะ
ดีขึ้นหลายอีหลี ย่างก็คล่อง
ค่ะ แม่กินจั่งใดตั้งแต่มาอยู่นี่นะ
อั่น เพิ่นผสมน้ำไว้ให้กินก็เปิดกิน เพราะว่าเป็นคนกินน้ำดู๋นะ
อืมค่ะ
มื้อหนึ่งสิหมดประมาณสามลิตรแหละ
ค่ะ
เพราะว่าขวด อั่น โค้กลิตรครึ่งนี่สิ สิกรอกไว้ไว้หม้องจี่ตำหูกแหม
ค่ะ
บัดนี้ก็สิกินหมดมื้อ
ค่ะ
หมดมื้อละสองขวดสองขวด ลางเที่ยก็เลยนั้นไปอีก
อืมบัดนี้พอมากินอยู่นี่แล้วเหี่ยวดีบ่
เหี่ยวดีอยู่
ค่ะบัดนี้ก็นอนหลับดีบ่จ๊ะ
นอนหลับดีอยู่
นอนหลับดีบ่ได้มีปัญหาในการนอน
อืม บ่ อยู่เรือนละนอนยากยาก
อาอยู่เรือนก็นอนยากแต่มาอยู่นี่ได้กินคลอโรฟิลล์แล้วนอนหลับสบาย
อืม นอนหลับสบายอยู่
อย่างเดียวพร้อมบ่ได้กินอย่างอื่นเลย
เออบ่ทันได้กินอย่างอื่นมันก็ดีขึ้นแหม
ปาดโธ่
ดีของเพิ่นอีหลีอยู่
สวดๆให้เด้อพี่น้องเด้อ
มันดีของเพิ่นคักอีหลีอยู่
เออเนาะมาที่นี่ประธานก็เลยฝาก
อืม
กระสอบบักใหญ่พี่น้องเอ้ยแม่นอิหยังแหน่มาเบิ่งกันเนาะว่าท่านประธานนี่ด้วยความรักและปรารถนาดีอันแรกเลยแม่บอกว่าอาการที่แม่เป็นมันเริ่มมีไขมันเนาะไขมันตัวนี้ก็เลยให้เป็นสองเม็ดก่อนอาหารนะจ๊ะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะค่ะ
ย้ำเลยเด้อถ้าแม่นแม่ตื่นขึ้นแม่กินได้เลย
ค่ะ จ้ะ
ตื่นขึ้นกินน้ำก็กินตัวนี้ได้เลยสองเม็ด
กินน้ำคลอโรฟิลล์แล้วกินตัวนี้นำเลยอืม
ตัวนี้ได้เลยสองเม็ดจากนั้นเพิ่นก็เลยว่าโอ้ตัวนี้ก็ของดีอีกปึ๊บนี่เลยมิกนายนะคะห้าเม็ดสามารถเคี้ยวแม่เคี้ยวได้เนาะ
อืม ค่ะ
ตั้งแต่เช้ามานี่แม่กินหยังไป
กินข้าวแล้ว
ขอน้ำด้วยนะ
ค่ะ
มือยำได้เนาะ
ค่ะ
อ้าวห้าเม็ดเด้อนับก่อนซะละสองสี่ห้านี่อ้าว
อืม
มาค่ะใส่คลอโรฟิลล์มาด้วย
อืม
นี่เป็นหัวใหญ่เด้อแม่เด้อท่านประธานเลยว่าให้ตวงแบบนี้
อืม
นี่ ชึบ
อืม
หรือแม่จ๋าบอกว่าหันว่าให้แม่ใส่ลงไป แล้วแม่ก็เบิ่งว่ามันเขียวเข้มๆหรือเรียกว่าเขียวมรกตนี่เขียวมรกตล่ะนี่อ้าว
อืม อืม
แม่เคี่ยวหาเม็ดได้จ้ะ อันนี้คือมิกนายนะคะมิกนายเป็นอุดมไปด้วยน้ำทั้งหมดประมาณสิบสองชนิดแล้วก็ท่านประธานก็ใส่เสริมอีกผักผลไม้อีกสิบสองชนิดเลยนะคะเป็นยี่สิบสี่อินหนึ่งในเม็ดเดียวเลยนะคะหลายท่านค้นหาค่ะนะคะยำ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 แล้ว
อืม ยำแล้ว ยำกลืนแล้ว
มันเปื่อยไปในปากเลยบ่
เออ มันก็ยำไปมันก็ยุ่ยไปเลยวะ
รสชาติเป็นยังไงเนี่ยค่ะ
รสชาติมันก็ มัน มันก็บ่มีรสชาติมีหยังน่ะ มันเป็นคล้ายคล้ายน้ำมันน่ะ
เออก็เปื่อยไปเลย
มันก็เปื่อยไปเลย
อ่าท่านประธานฝากว่าถ้าเครื่องแกงในต้มยำท่านทานได้นี่แหละค่ะคือหนึ่งในสมุนไพรไทยที่อยู่ในอาหารไทยของเรานั่นเองนะคะ
อืม อืม
จากนั้นกินข้าวเราไปได้เสาร์มานี่
กินแล้ว
กินแล้วกินตั้งแต่จักโมงจ้ะ
กินตั้งแต่แปดโมงกว่า
แปดโมงตอนนี้จักโมงแล้วหือ
จ้ะ
ขณะนี้เวลา สิบโมงผ่านไปแล้วสองชั่วโมงกินได้เพราะถ้าเรากินหลังอาหารนี่หลายคนสิยืงสิอือสิตดบ่เป็นหยังบ่ต้องตกใจเด้อ
อืม จ้ะ
ให้จักเม็ดบ่ค่ะสองแต่สิให้สาม
อั่น อยู่เรือนนี่สิกินแต่เจ็ดโมงกว่าก็กินข้าวเลย เพราะว่าต้องต้องตื่นมาเฮ็ดกับข้าวใส่บาตรแล้วจั่งกินข้าว
โอ้ดี จ้ะ จ้ะตื่นจักโมงบัดนี้
ตีสามตีสี่นี่ลุกไปตำหูกแล้ว
ตีสามตีสี่ใส่เลยเด้อสองเม็ดจ้ะ
อืม
เชิญค่ะ แม่ขึ้นน่ารักค่ะ ปานี่ตัวนี้สำคัญเด้อบานี้ อันนี้คือสเต็มเซลล์ผักอัดเม็ดนะคะอุดมไปด้วยผักร่วมยี่สิบชนิดที่อยู่มาในแคปซูลเดียวนี่สำคัญคือ
อืม